สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเนมาขออนุญาตนะคะ พาชมนะคะ เป็นรถ Ford Ranger Raptor นะคะ วันนี้นะคะหน้าสดมาเลยค่ะ แต่เช้าๆแบบนี้นะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะได้อยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีเดี๋ยวมาดู Raptor กันนะคะ Raptor นะคะ Ranger กันนะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ V6 เนาะให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 397 แรงม้ากันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมไฟหน้าแบบ Matrix แบบ LED นะคะ สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ เซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะคะ พร้อมกล้องนะคะ 360 องศารอบคันเลยค่ะ นี่เลย แรงบิดของเขาอยู่ที่ 585 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ แรงม้าเยอะมาก 397 แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ นี่ค่ะ มีช่องระบายความร้อนนะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ที่ฝากระโปรงนะคะ นี่ค่ะเขามีกล้อง 360 องศามาให้เรียบร้อยแล้วนะ บันไดข้างก็มาเป็นแบบสไตล์ Raptor นะคะ แข็งแกร่งทนทานนะคะ ให้ยาง BF Goodrich มาเหมือนกันนะคะ เป็นยางนะคะออฟโรดนะคะ ขนาด 285 นะคะ17 นะคะ เสียงท่อนะคะลั่นมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เปลี่ยนได้สี่เสียงนะคะ ตอนนี้ก็ให้แบบ เสียงเซ็นเซอร์นี่มีรอบคันมาเลยค่ะ ไฟด้านหลังเป็นไฟ LED มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ test กันนิดนึงนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจทดลองขับนะคะ โชว์รูม Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ เรามีให้ทดลองขับนะคะ สามารถโทรหาเนได้เลยนะคะที่ 0839825161 นะคะสำหรับท้ายคลิปนะ เดี๋ยวเนพาชมด้านในรถกันนะคะว่า มันจะหล่อขนาดไหนนะคะ ดูมีอะไรกันบ้างนะคะ มาดูเลย นี่ค่ะ คนขับของเราพร้อมมาก ข้างในนะคะเขาจะมาแบบ ตัดช่องแอร์เนี่ยเป็นสไตล์สีเป็นสีส้มนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากเลย
เดี๋ยวเราจะกลับรถให้มันย้อนแสงนะ แล้วถ่ายใหม่
นี่ เบาะ Raptor นะคะ สติ๊กเกอร์ คำว่าสีโลโก้ Raptor มาด้วยนะคะ เป็นการตัดสีส้ม กล้องชัดมากดูค่ะ กล้องเป็นกล้อง ถอยหลังนะคะเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยของเราเลย หน้าจอมีแบบเยอะมากเลยค่ะ
ตัวนี้สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 6 โหมดนะคะ โดยการปรับจากตรงนี้
ปรับหมุนบิดบิดบิด
นี่มีทั้ง 4 High 4 Low 4A แล้วก็ขับ 2 แล้วก็บุด
ใช่ นี่ค่ะ แล้วก็โหมดการขับขี่นะคะ ปุ่มนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด นี่ค่ะ ที่หน้าจอกดตรงนี้ปุ๊บขึ้นทั้งหน้าจอแล้วก็ขึ้น ของเขานะคะ ส่วนใหญ่ลูกเล่นของเขาเนี่ยเขาจะมาที่จอนะคะ จอเขาจะเป็นขนาด 12 นิ้วแบบนี้นะคะ มี wireless charger มาแล้ว เกียร์ 10 สปีดนะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า เป็นเกียร์ e-shifter นั่นเองค่ะ เป็นมีระบบออโต้โฮด้วยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบช่วย ระบบถอยจอด มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะ ขับเคลื่อน4ล้อแบบ 4 low 4 high นะคะ แล้วก็ 4A 4A ก็มีนะปุ่มนี้ นี่ค่ะ ปรับได้ ปรับเสียงท่อได้ด้วยนะคะ บนพวงมาลัย อุ้ยมันเจ๋งมากเลยค่ะ ข้างในเขาแบบละเอียดมาก รายละเอียดมีที่ใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเขามีไว้ทำไมกด <laughs> นี่ค่ะ เอาไว้ต่อแบบระบบต่างๆได้นะคะ ช่องใส่แว่นตา แล้วก็ที่เปิด ไฟส่องแผนที่ มีกระจก อันนี้ให้ โอ้ ภายในคุณผู้หญิงก็นั่งสบาย แต่งหน้าได้สบายเลยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เขาจะเป็นแบบหุ้มหนังไว้แบบนี้นะคะ นี่ ก็ฝั่งนี้ก็มี cruise control นะคะ ล็อกความเร็วมี limit cruise control มาให้นะคะ ลดเสียงเพิ่มเสียง แล้วก็ Siri สั่งด้วยเสียงเป็นภาษาไทยตรงนี้นะ แล้วก็ถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดเซตนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น adaptive cruise control อันนี้ lane keeping นะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม อันนี้จะเป็นเปลี่ยนเสียงท่อได้นะคะ นี่ ท่อเปลี่ยนได้สี่เสียงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ คุ้มค่า แล้วก็น่าใช้มากเลยค่ะ อันนี้ปุ่ม เนี่ยค่ะ setting normal comfort นะคะ แล้วก็เป็น sport นะคะ เป็นการปรับพวงมาลัยของเขานั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้มีให้เลือก Raptor โอ้ my god เยอะมาก เล่นไม่หมดเลย เดี๋ยวต้องไป ค่อยๆทยอย ปรับลูกเล่นกันนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะส่วนใหญ่จะปรับเป็น normal ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ มันแบบเยอะมากเลยค่ะของเขา รายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เจ้า Raptor ของเราเนี่ยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ สนใจกด ติดตามไว้นะคะ แล้วก็สั่งจองนะคะ บริการส่งรถให้ถึงที่เลยนะ อย่าลืมโทรหาเนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แอบส่องดูภายใน มันจะเป็นสไตล์แบบ ภายในออกสีดำสปอร์ตนะคะ ตัดกับสีส้มนะคะ โลโก้ที่เบาะจะเป็น Raptor นะคะ แบบนี้เลย ละเอียดสวยมาก แล้วก็เบาะเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ นุ่มนั่งสบายมากเลยค่ะ ข้างหลังกว้างนะ นี่